สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาอยู่กันที่ ไอ ดี หก นะครับ วันนี้จะมาเปิดกาชาตามล่าเอเรนนะครับ แล้วก็เปิดเกียร์นะ อ่า ไอ ดี นี้นะครับผมตัดสินใจเปิดนะครับ คือยังไม่รอเพิ่มโอกาสนะครับ เพิ่มโอกาสอ่ะมีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ คือโดยปกติเนี่ยถ้าสมมตินะครับ Ranger ตัวใหม่เนี่ยมาก่อนวันเสาร์นะครับ ในวันเสาร์เนี่ยบางทีสี่ทุ่มก็เพิ่มโอกาสเลยนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นวันอาทิตย์ สิบโมงเช้านะครับ หรือถ้าเกิดไม่มาก็คงต้องเป็นวันจันทร์นะ อันนี้ต้องรอดูนะครับ คือเพิ่มโอกาสจับคู่เนี่ย มันมาค่อนข้างจะไวอ่าประมาณนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า รอเพิ่มโอกาสจะดีที่สุดนะครับแต่ตอนนี้ผมจะมาเปิดเกียร์นะครับ เพราะว่าเขาเพิ่มโอกาสเกียร์อาวุธอยู่นะครับในส่วนของ Ranger นะครับผมอยากได้เอเรนแน่ๆนะครับ แต่ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเรามีเมลิโอดัสอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยมาเปิดตอนที่ไม่เพิ่มโอกาสนะครับ ก็จะเปิด Ranger กันหนึ่งรอบครับ และเปิดเกียร์กันสองรอบนะครับ เพิ่มโอกาสจับคู่คู่แรกเหรอ ถามว่ามันจะมาเป็นคู่ไหน อ่ามันจะมาเป็นคู่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมขอดูตรง อ่าภารกิจการันตีนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะ นี่ครับอ่าก็จะเป็น เอเรนอ่ะเอเรนกับรีวายอ่ะคิดว่าคู่นี้นะครับ ก็เป็นคู่ที่น่าจะเก่งที่สุดของรอบนี้นะครับอ่าก็น่าจะเป็นเพิ่มโอกาสคู่แรกนะครับ เป็นเอเรนกับรีวายอ่ะสำหรับคนที่อยากจะได้นะ ก็รอดูนะครับ คิดว่าไม่น่าจะนานนะ เพิ่มโอกาสน่าจะมานะครับอ่าผมเปิดตั๋วด้วยเลยนะ เพราะว่าอยากได้เกียร์นะครับ อ่าตั๋วมีสิบสี่ใบโอ้สุดยอดมากอ่ะไม่เป็นไร เปิดกันสองรอบก่อน เออถือว่าจิมลางนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ Ranger เนี่ยแต่จริงๆได้ก็ดีเออจะได้นำมา รีวิวนะครับ ไลเนอร์โอ้โหเปิดได้ละไอดีหลักเปิดได้ละ เออเราจะดีใจทำไมเนี่ย โอ้โหเฮ้ยแต่มันก็ได้นะโอ้แต่ไลเนอร์เป็นตัวที่แบบดูจะอ่อนที่สุดอะ คือได้มาก็โอเคเราสลับร่างนะครับเมื่อกี้เปิดได้แปดดาวธรรมดาใช่ไหมสลับร่างเป็น ultra เพื่อเอากบดำ ultra นะครับ โอ้โหถือว่าเปิดตัวได้ดีนะ เฮ้ยแต่เรายังไม่ได้แบบว่าอยากอยากเราไม่อยากได้แบบเนี้ย สามสี่ห้าโอ้อะไปลุ้นกันครับ โอ้โหเสียดายครับ เกือบแล้วไงได้แล้วนะ แต่มันดันได้ตัวที่แบบว่ายังไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักนะครับคือถ้าเกิดมันพิเศษสักนิดนึงนะเอาจริงๆนะ ผมก็อาจจะปั้นแม็กก็ได้นะครับเออเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น ไอ ดี แบบสายอินดี้นะครับ เอาเอเรนมาเถอะ โอ้โหขบวนการเจ็ดดาวครับ คือเปิดด้วยตั๋วเนี่ยมันออกดีอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหพอเปิดด้วย รูบี้นะครับ ก็ตามที่เห็นนะ โอ้โหเอาไปย่อยทิ้งหมดเลยครับโอ้โหลุงเคนี่จะมาให้ครบทุกร่างเลยใช่ไหม อ่ะตามนี้นะครับเดี๋ยวค่อยฟาร์มตั๋วมาเปิดกันใหม่นะครับเพราะว่าเพิ่มโอกาสเนี่ยใช้ตั๋วเปิดเนี่ยเออก็ออกดีอยู่เหมือนกันนะ อ่ะผมขอเปิดเกียร์นะครับเนื่องจากว่าอยากได้เกียร์เนี่ยมารีวิวด้วยนะครับเอาทำไม อ๋อเกือบแล้วไงเกือบกดผิดแล้วไง อ่าเพราะว่าเกียร์นะครับค่อนข้างจะน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับเนื่องจากว่าอ่าเขามีนะครับ คุณสมบัติใหม่อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวได้ก่อนแล้วค่อยมา รีวิวให้ดูแล้วกันนะ อ่ะ ไอ ดี นี้ก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ที่ ขาดเกียร์อยู่เหมือนกันเออแต่ว่าคริสต์มาสนี่ถือว่าเปิดอาวุธได้เยอะนะ ไอ ดี นี้นะครับจริงๆผมไม่อยากเปิดเกียร์เลยเอาจริงให้ตายเถอะทำไมผมถึงอยากจะเปิดแต่ Ranger นะครับเนื่องจากว่าอ่าผมเนี่ยต้องการนำมารีวิวเป็นหลักนะครับเออจะได้รู้ว่าตัวไหนเก่งแค่ไหนเอามาใช้งานยังไงนะครับคือเกียร์มันออกยากไง คือเราไม่ได้เปิดถึงการันตีแน่ๆนะ แล้วก็ตามนี้ครับ คือแม้กระทั่งแบบพวกเซตกบออกมาก็ยังดีอ่ะ คือในนี้ก็มีเซตกบนะเซตกบเจ็ดดาวนะครับ ไม่ได้เรื่องจริงๆเลย <laughs> โอ้โหมันไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาเลยอะรูบี้เนี่ยเอามาเปิดเกียร์นี่แบบว่า โอ้โหละลายแม่น้ำจริงๆนะ ฮึบ โอ้ย ฮึบ <laughs> ไม่ฮึบแล้วหมดแรงละ ขอเฮสักทีหนึ่งได้ไหม เอาหน่อยเถอะเจ็ดดาวจำจำเกียร์อาวุธดาบ มาได้ไหม ไม่ได้ครับ ไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะได้เกียร์ถุงมือมานะครับเกียร์ถุงมือก็เป็นค่าเกียร์ที่พลังชีวิตสูงมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้สูงนะ ก็ได้มาก็โอเค นิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่ะถือว่ามันได้ค่าสูงมาจะนิดหนึ่งนะอ่ะโอเควันนี้เปิดกันประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็น ไอ ดี ที่ก็ตามที่บอกว่าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเพราะว่าค่อนข้างจะอินดี้นะครับอ่าการเปิดได้มูนเบสบอลมานะครับก็นี่ใช้ร่างธรรมดาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ใช้ร่าง hyper นะครับอีกหนึ่งตัวจับไปตีบวกแล้วอ่าเดี๋ยวอนาคตรอดูแล้วกันนะว่าเอ่อ ไอ ดี นี้นะครับจะได้ปั้นมูนเบสบอลเนี่ยเออ hyper max หรือเปล่าแต่ไม่นะคือสาเหตุที่จะปั้นนะครับมีเหตุผลเดียวเพราะว่าเรามีสามชุดแล้วไงมันก็ขาดกบอีกแค่ อ่า สิบเจ็ดตัวใช่ไหมอันนี้มีเก้า อ่าหอคอยก็ยังไม่ได้เล่นนะ ไอ ดี นี้นะครับก็สิบเดือนหน้าอีกสิบเอ็ดนะครับแลกในร้านค้ากิวอีกเป็นสิบสอง เออร้านค้ากิว อ่าเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงว่าผมสามารถที่จะ แลกได้หรือยังแต่เหมือนอ่าเพชรกิวน่าจะยังไม่พอนะคือเสียดายนะคือเริ่มคิดถึง guild raid แล้วนะครับ อ่ะยังไม่พอมีอยู่สี่แสนนะคือหลายคนเนี่ยบอกถึงขั้นที่ว่า เอา guild war ออกไปเถอะเออเอา guild war เข้ามาทำไมเอา guild raid ดีกว่าเพราะว่าผู้เล่นบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบเล่นเลยยังไม่ได้เล่น guild war เลยนะครับรวมถึงรางวัลเนี่ยบางคนก็อยากอาอาจจะไม่ได้อินมากนักนะครับสำหรับการแลกนะครับ ในส่วนของ กบม่วงอ่ะบางคนอาจจะไม่ได้อินเลยนะครับแล้วก็มาปุ๊บเนี่ยก็เจอปัญหานะครับว่าทำให้ guild raid หายไปเนี่ยเอาออกไปเลยดีไหมเอออันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะอ่ะผมก็ไม่ได้ห้ามครับคือตัวเกมเขาก็ต้องการพัฒนาระบบใหม่ๆขึ้นมานะครับแล้วก็ guild war ระบบจริงเนี่ยก็ยังไม่ได้มาเราก็ไม่รู้ว่ามาปุ๊บเนี่ยอ่ามันจะมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจหรือเปล่านะครับรวมถึงของรางวัลด้วยนะว่ามันจะน่าสนใจไหมอ่าที่สำคัญคือของแจกด้วยนะครับว่ามันจะแจกมากกว่านี้หรือเปล่าหรือว่าอาจแจกกันอยู่แค่นี้นะอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับคือตัวเกมเนี่ย อ่าผมโหลดเกมเข้ามาใหม่เนี่ยเห็นเลยนะครับว่ามันมีข้อมูลที่เพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับจนคิดว่าวันจันทร์นี้นะครับอันนี้เป็นการคาดเดานะวันจันทร์นี้อาจจะได้เห็นระบบ guild war ของจริงนะครับก็อาจจะแบบอ่ะสิ้นสุดกันทีระบบ beta แล้วก็คือจะบอกว่า bug ต่างๆหายไปก็บอกไม่ได้นะคือ bug มันก็ยังมีอยู่นั่นแหละ คืออย่างตอนนี้ พี วี พี นะครับก็ไม่สามารถที่จะ ดูได้นะครับว่า เนี่ยครับแต่ละคนเนี่ยเขามาตีเราเนี่ยเขาโกงหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยเจอปัญหานี้แล้วนะครับว่า พี วี พี เนี่ยดู replay ไม่ได้นะครับ โอ้โหทีมนี้โหดเลยนะครับทีมนี้ไม่มี ตัวกันบินนะครับโอ้โหแต่ตัวภาคพื้นโหดแบบ max ทุกตัวอ่ะเดี๋ยวผมลองตีให้ดูนะครับโดยการใช้ Ranger สายการบิน อ่ะมาเดี๋ยวดูกันนะครับ น่าจะยากหน่อยนะเพราะว่าเขามี ตัวไฟที่ค่อนข้างจะโหดนะครับเขาอาจจะเจาะข้างล่างผมแตกนะครับเนื่องจากว่าข้างล่างเนี่ยตัวไม้เยอะ อ่าแต่ว่าการคัด Ranger ของเขานะครับ คือตัวเก่าๆมันก็จะมีตัวบอบบางแบบนี้สู้ได้เลยออกมาปุ๊บนี่รู้สึกได้เลยนะครับว่าน่าจะสู้ได้ อ่าเพราะว่าเขาไม่มีตัวกันบินเอามีนี่นะใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมดูผิดเหรอ นั่นไงมีมูลผีจีนโอ้โหเอาละ เอาละ เนี่ยผมแบบชอบเบลอนะผมไปเห็นเนี่ยเป็นแบบว่ามูลดูยางนะครับ โอ้แบบนี้ไม่ดีนะมีความเสี่ยงสูงอาจจะคิดว่าเขาน่าจะพัดก่อนแล้วเราก็น่าจะใช้ พัดหลังนะครับเพราะแบบนี้สู้ได้แล้ว นี่อัดตู้เข้าไป อ่ะไม่ต้องพัดออกนะ อันนี้เป็นเรื่องของบอท พี วี พี นะครับนี่คือ แอล สามสิบสี่ แล้วนะซึ่งบางทีบอทมันแบบว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ย ต้องร้องแบบอีหยังวะเลยอ่ะ นี่ Summon King อ่ะแบบนี้ โนเทมไปสิ โอ้โหนี่คือตัวเขาดีนะ เวลก็สูงนะครับอัตราส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของเกียร์นะครับ อ่ะโนเทมไปเลยครับ รอดด้วยอ่าเพราะว่าตัวบินนี่ผ่านแน่นอนครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีจังหวะบั๊กจริงๆนะคืออย่างที่บอกว่า Ranger ตัวกันบินนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่เกียร์เพิ่ม ระยะยืดเนี่ยบางทีเนี่ยมันแบบไม่ค่อยยิงนะผมไม่รู้เหมือนกันนะ คือบ่อยแบบบินข้ามหัวนะครับบินข้ามหัวไปเลยนะ อ่ะทีมนี้มีตัว กันบินนะครับอ่ะแต่ว่าภาคพื้นเขาเนี่ย ยังไม่น่าจะสู้ของผมได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปฟาร์มตั๋วกันนะในส่วนของ stage วิ่งนะครับนิดๆหน่อยๆนะ คือไปวิ่งกันก่อนเอามาสัก ห้าใบหกใบ เออเอามาประมาณนี้นะครับ เออรวมกับที่มี อ่ะเดี๋ยวผมคงจะฟาร์มมาสักหกใบก่อนแล้วกันนะเอาสิบใบนะครับมาเตรียมตัวก่อนนะอ่าเพราะว่าเพิ่มโอกาสเนี่ยน่าสนใจนะครับว่าการใช้ตั๋วเปิดมักจะออก ค่อนข้างจะดีนะครับอ่าแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะได้กันดีทุกคนนะเพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การได้ของคนในเกมเนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ คืออย่างอ่ะบางคนบอกว่าพี่รอบนี้เปิดง่ายนะ คือ <laughs> จะด่าจะด่าก็เกือบจะด่าแล้วนะแบบว่า ง่ายพอสิ <laughs> เออ มันอาจจะง่ายเฉพาะตัวเราเองหรือเปล่าอ่าหรือว่าอาจจะง่ายเพราะว่าตัวเราเนี่ยเป็น ไอ ดี สร้างใหม่อ่าเลเวลยังไม่เยอะนะครับโอกาสได้มันก็สูงแต่ลองไปดูคนอื่นเขานะ เออเขาแบบอ่ะแต่ว่าก็โอเคอยู่ก็เห็นคนได้เอเรนกันเยอะนะครับ ซึ่งรอบนี้ว่ากันจริงๆนะก็จะมีเพียงแค่ตัว เอเรนนะครับที่ถ้าเกิดใครขาดตัวชนหลักเนี่ยปั้น max เลยนะครับอ่าเพราะว่าตัวแบบนี้เนี่ย ถามว่ามันจะเก่งมากไประดับยาวๆไหม ไอ้ skill การข้ามเนี่ยมันก็น่าคิดนะบางตัวคือมันก็ดับไปเลยนะครับอย่างซันกิฟนี่คือดับไปเลยนะครับแต่ เอเรนเนี่ยเขามี damage ที่รุนแรงอยู่ก็จะประมาณทาโร่นะครับแต่ทาโร่เนี่ยด้วยธาตุ อ่ามันอาจจะมีปัญหานะครับ ทาโร่ก็เลยอาจจะเทียบเอเรนไม่ได้และเอเรนมีความสามารถ hyper นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแกะข้อมูลนะครับเดี๋ยวเอ่อค่อยหาข้อมูลนะครับว่าความสามารถ hyper ของเขาเนี่ยการจัดการศัตรูของเขาเนี่ยเป็นในรูปแบบไหนเอ่อจัดการแบบทีเดียวตายไปเลยนะครับหรือว่าอาจจะแบบออก skill หนึ่ง skill อ่าอันนี้ผมก็ไม่รู้อยู่เหมือนกันนะครับว่าว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนนะอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยอ่ะอย่างน้อยๆความสามารถ hyper นะครับคือตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลใดๆเลยนะครับว่าความสามารถ hyper เป็นแบบติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าสุ่มติดอ่าถ้าเกิดเป็นแบบติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะใช้งานแบบว่า ยาวๆไปเลยนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยเอเรนก็จะมีความแตกต่างจากตัวข้ามอื่นๆอย่างโกดอทเนี่ยบน top ตำนานก็บางคนก็ยังมีใช้อยู่นะเพราะว่าด้วยความปวดด้วย skill ของเขานะครับที่เขาก็มีอมตะมีอะไรประมาณนี้นะอ่าเอเรนก็เลยจะค่อนข้าง มีความแตกต่างอยู่เหมือนกันนั่นแหละ อ่าส่วนตัวรีไวเนี่ยก็แม้ว่า damage จะไม่ทะลุอมตะใน skill หนึ่งนะ skill หลักนะครับ damage หลักเนี่ยแต่อีก skill หนึ่งเนี่ย damage พิษมันทะลุอมตะนะครับมันก็ใช้ skill นั้นเนี่ยล้างอมตะไปก็ได้นะครับอ่าฉะนั้นรอบนี้เนี่ยหลักๆนะครับที่อ่าดูดีสุดก็จะเป็นเอเรนนะครับส่วนตัวรีไวก็อ่ะประมาณหลีกเพชรเนี่ยถือว่าโอเคนะอ่าส่วนตัวมิคาสะนะครับก็ก็ประมาณหลีกเพชรนะผมดูแล้วก็ อ่ามีข้อดีตรง buff อ่าเป็น Ranger buff ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งเป็น damage แค่เสียดายตรงที่ว่า damage ไม่ทะลุอมตะ แค่นั้นเองนะครับอ่ะมาตีกันทีมนี้ทีมสุดท้ายครับไม่มีตัว กันบินนะครับ อ่าแต่ว่าเขามีตัวบินนะคาดว่าน่าจะใส่เกียร์ ลด cooldown หรือเปล่านะเพราะว่าตรงกับสายพลังพอดีนะครับซึ่งผมไม่มีกันบินนะ อาจจะแพ้ได้ครับ อ่ะแต่ว่าเราก็จะใช้ step พี วี พี นะครับ โอ้สงสัยน่าจะใส่เกียร์ ดาบปลุกพลังแน่เลยนะ โอ้ข้างล่างเขา อุ้ยข้างล่างแข็งด้วยครับ อ่ะน่าจะแพ้ น่าจะแพ้ได้เลย จัดการกลุ่มก่อนโอ้โหเนี่ยตัวเบลล่าเนี่ยผมไม่ค่อยชอบตรงที่ว่าอ่าเบลล่าเนี่ยเขาสามารถ buff นะครับให้ตัวเองเนี่ย ตีป้อมได้ รุนแรงมากขึ้นนะครับ อ่ะข้างหน้านะครับ ติดเวลนะครับ อ่าช่างตีดาบสุดเจ๋ง โอ้โหจบแล้วเขาน่าจะตีป้อมเรา แตกก่อนนะ นะโอ้มันออกมาสองตัวแล้วว่าเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นครับโอ้โห นี่ไงทีมแห่งสายการบินครับ ท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย เออนี่ไงเนี่ยผมรู้บอกไอดีเนี้ยอินดี้ครับเล่นง่ายครับจบเพชรหนึ่งแล้วนะครับ อ่ายืนนี่เริ่มจะประมาณเป็น ประมาณเพชรสองนะหรือไม่ก็เพชรสามต้นๆนะครับแล้วก็เล่นเองเนี่ยไปจบที่ เพชรหนึ่งนะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับรอเพิ่มโอกาสรอเพิ่มโอกาสก็ นั่นอะไม่สี่ทุ่มคืนนี้นะครับก็สิบโมงเช้าวันอาทิตย์นะครับหรือไม่ก็คงเป็นวันจันทร์นะอ่ะอย่างหลุดหลุดไปสุดๆเลยนะครับก็อาจจะเป็นวันอังคารนะคิดว่าเพิ่มโอกาสไม่น่าจะหลุดไปมากกว่านี้นะครับ Ranger เพิ่มโอกาสคู่แรกคิดว่าน่าจะเป็นเอเรนนะครับกับรีไวนะครับอ่านี้ก็รอติดตามดูด้วยกันนะให้เก็บ ruby กันเอาไว้นะครับวันนี้ปิดลีกนะเออตัดสินใจกันเอาครับบางคนอาจจะอยากเสี่ยงโชคนะครับก็เปิดก่อนก็ได้นะถ้าคิดว่าดวงดีมากพอนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ